สูตรที่เด็ก หกเจ็ด ต้องได้นะคะ ถ้าไม่อยากตายสนาม TGAT นะ ข้อนี้นะคะเป็น TGAT สอง หัวข้อด้านตัวเลขนะคะ โจทย์จะให้มาแบบนี้นะคะ เราลองมาดูกันค่ะ โจทย์บอกว่าคน เก้า คนนะคะ ซ่อมกำแพง เก้า กำแพงนะคะ ใช้เวลา สอง วันค่ะ ถ้าคน หก คนซ่อมกำแพง สี่ วันนะคะ จะซ่อมได้กี่กำแพงนะคะ ถ้าน้องได้สูตรในกรอบนะคะ นี้ที่พี่วงให้เนี่ย น้องก็สามารถทำได้ภายใน หนึ่ง นาทีเลยนะ เราลองมาใส่กันค่ะอ่ะ อันแรกนะคะเขาบอกว่าคน เก้า คนใช่ไหม คน เก้า คนก็คือจำนวนคนเดิมนั่นเอง อันนี้นะคะ พี่ก็ใส่มาเลย เก้า คน คูณเวลาเดิมนะคะ เวลาเดิมคือกี่วัน เก้า กำแพงเนี่ยใช้เวลา สอง วัน ก็คูณ สอง นะคะอ่ะแล้วเท่ากับจำนวนคนใหม่ใช่ไหมคนใหม่อีก หก คนเนี่ยอ่ะหกคนคูณกับเวลาใหม่ เวลาใหม่คือ สี่ วัน ใช้เวลา สี่ วันเนาะ พี่ก็เขียนทิ้งไว้นี้ คราวนี้งานเดิมคืออะไร เออบางคนอ้าวแล้วงานเดิมอ่ะพี่ งานเดิมก็คือทำไมคะกำแพงอะไร เก้า กำแพงใช่ไหมอันเดิม อันแรกคือ เก้า กำแพง พี่ก็ใส่ไป เก้า นะคะ แล้วงานใหม่ก็กี่กำแพงเอ่ย ไม่ได้บอกเพราะอะไร เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ถ้าสิ่งที่โจทย์ถามเราก็ให้เป็นตัวแปรละกันนะคะ ได้กี่กำแพงพี่ให้เป็นตัว y แล้วกัน สร้างตัวแปรมาตัวหนึ่งก็คือได้กี่กำแพงให้ตรงนี้เป็น y นะคะ ก็แก้สมการปกติ เก้าคูณสอง ได้ สิบแปด ใช่ไหมตรงนี้ สิบแปด ตรงนี้ส่วน เก้า ใช่ไหมแล้วก็ หก สี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ส่วน y แล้วก็คูณไขว้แก้สมการได้เลยนะคะ ได้สองนะ สิบแปด หาร เก้า ได้สองนะคะ y ขึ้นไปคูณที่ สอง ใช่ไหมย้ายข้างเป็น สอง y เท่ากับ ยี่สิบสี่ นะคะ ทิ้ง y ไว้ตัวเดียวฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เราจะหาใช่ไหมก็เป็น ยี่สิบสี่ หาร สอง ได้เท่าไหร่คะ สิบสอง แสดงว่าข้อนี้ก็ซ่อมได้กี่กำแพง ก็ตอบไปเลย สิบสอง กำแพง เห็นไหมว่ามันจะทำได้เร็วนะคะ อันนี้เก็บไว้เลยนะคะ เพราะว่าข้อสอบปีล่าสุดเคยออกแบบสูตรแบบนี้นะ คราวนี้ค่ะ ใครที่อยากฝึกโจทย์เพิ่มเติมนะคะ พี่แนะนำคอร์สติว TGAT นะคะ part การคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็ part สมรรถนะการทำงานนะคะ คือคอร์สเดียวจะได้ สอง หัวข้อเลย คือทั้ง TGAT สอง และ TGAT สาม นะคะ จะปูพื้นฐานให้จากง่ายไปยากนะคะ แล้วก็พาตะลุยข้อสอบ แล้วก็มีเทคนิคลัดแบบเมื่อกี้ค่ะ ในการทำข้อสอบนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ
Open Durian เย้